ครับกราบสวัสดีนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับและ ท่านคณะกรรมการนะครับ รวมถึงเพื่อนร่วมเครือข่าย และเพื่อนต่างเครือข่ายทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มหาวิทยาลัยศรีปทุมและมูลนิธิเพื่อรักษาอนาคตนะครับ ขออนุญาตนะครับในการนำเสนอ ผลการดำเนินงานระยะเวลา 4 เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึง 2 มกราคม 2565 นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับไปเร็วๆนะครับ ตรงกิจกรรมนะครับ เนื่องจากว่าสามารถอ่านได้เองนะครับ ตรงกิจกรรมนะครับ ในเดือนตุลาเราก็จะมีการทำ PLC ออนไลน์นะครับ การอบรม PBL นะครับ แล้วก็มีเรื่องของเวิร์กช็อปดีต้นน้ำนะครับ แล้วก็มีการทำค่ายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะต่างๆนะครับ มีการเชิญท่านอาจารย์สุธิระนะครับมาอบรมให้คณะครูเนี่ยนะครับ3ครั้งด้วยกันนะครับ และจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีค่ายพัฒนาวิทยากรด้วยนะครับ ส่วนในเดือนตุลาคมก็ยังมีต่อในเรื่องของการสร้างเครื่องมือประเมินฐานสมรรถนะนะครับ ที่เป็นลักษณะของแอปพลิเคชันนะครับ และมีการติดตั้ง Fab Studio นะครับให้กับ 21 โรงเรียนทั่วประเทศนะครับ อบรมหลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับ ให้กับสศึกษานิเทศครับ แล้วก็ยังมีการ จัด PLC ออนไลน์ coaching นะครับ แล้วก็มีการแจกจ่ายเรื่องของ Black Box นะครับในเดือนพฤศจิกายน เพื่อให้สามารถเรียนแบบ Self Directed Learning ครับ แล้วก็มีการ site visit นะครับ ทบทวน School Goal นะครับทำ DE นะครับ แล้วก็ดึงศึกษานิเทศเข้ามา มีการ Open Class นะครับ เปิดห้องเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้ามสถาบันข้ามโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีเวิร์กช็อป ต้นน้ำนะครับ มีการจัดทำ KM นะครับแล้วก็ ในเดือนมกราคมนะครับ ก็มีการอบรม Phenomenal Base นะครับ และประจบ Project Base นะครับ ภายใต้หัวข้อเอกาสุขภาวะนะครับ ครับสำหรับผลการเปลี่ยนแปลงของครูนะครับ จากที่ผ่านมานะครับ ในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ โดยการจัดกิจกรรมเป็น activity based learning ภายใต้รายวิชานะครับ โรงเรียนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำอยู่แล้วนะครับ Project based learning นะครับ เป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับ อยู่ในรายวิชาต่างๆนะครับ ก็เป็น 100%นะครับของโรงเรียนทั้งหมดนะครับทำได้ไม่ยากนะครับ สำหรับ Project Based Learning แบบบูรณาการนะครับ ไม่เกิน 20 ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าไม่เกิน 20 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ โดยการใช้ Community Innovation Project โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนนะครับ เรา ดำเนินงานได้เนี่ยก็ 100%นะครับ ทุกโรงเรียนทำได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยมี 2-3 โครงงานนะครับต่อโรง นะครับ แต่ที่ท้าทายนะครับคือ Project Based Learning แบบบูรณาการที่ 20 ชั่วโมงขึ้นไป แต่ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับ อันนี้จะทำได้อยู่ที่ประมาณ 64.8 ของโรงเรียนทั้งหมดนะครับ ครับ ส่วนการนำเอา Phenomena based learning นะครับกับ Project based learning นะครับ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเด็กโตหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ร้อยละ 24 ของโรงเรียนทั้งหมดนะครับ Self directed learning นะครับก็คือตัว black box นะครับที่เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับที่บ้าน ก็อยู่ประมาณร้อยละ 18.4 ของโรงเรียนทั้งหมด เข้าใจว่าประมาณ 21-22 โรงเรียนนะครับ การเรียนรู้นะครับผ่าน Fab Studio นะครับผ่านตัวห้องเรียนนักประดิษฐ์นะครับ ก็เรียนเน้นการปฏิบัตินะครับ สร้างนวัตกรรมนะครับ ก็อยู่ที่ 17.6 ของโรงเรียนทั้งหมดนะครับ ส่วนโรงเรียนนะครับที่เป็นการเรียนแบบ Hybrid Activity แบบออนไลน์ผสมผสานกับออฟไลน์นะครับ ก็คือเชื่อมโลกจริงกับโลกออนไลน์โลกเสมือนเนี่ยเข้าหากันเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ 9.6 ของโรงเรียนทั้งหมดครับ ถัดมานะครับสำหรับเรื่องของการประเมิน Effect Size นะครับ จริงๆแล้วทางโครงการเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการมา บ้างแล้วนะครับ จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลนะครับที่เป็น Effect Size นะครับโดยการทำการทดสอบ Standardized Test ที่ เราใช้ข้อสอบประยุกต์จากองค์การ OECD นะครับในเรื่องของ 2C Critical Thinking แล้วก็ Creativity นะครับในการวัด Cognitive Science นะครับเป็นเรื่องของ วิชา STEM นะครับ แต่ในปีนี้นะครับเราก็จะมีการวัดเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีการวัดในเรื่องของ non cognitive science โดยการใช้การวัดประเมินสมรรถนะ 6 ด้านของสพฐนะครับที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ครับสำหรับการประเมิน effect size นะครับถ้าเป็นเรื่องของ cognitive science เนี่ยนะครับ เราจะใช้วิธีการสร้างตัว item bank ขึ้นมานะครับ โดยทำการคัดเลือกคำถามจาก แบบวัดจาก OECD มานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ มีการเขาเรียกว่าทำการปรับถ้อยคำนะครับที่แฝงนัยยะทางบริบทที่มันจะรบกวนออก นะครับทำการ try out นะครับเพื่อหาค่าความตรงความเที่ยงนะครับแล้วก็ หาค่าอำนาจจำแนกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับโรงเรียนของเราเนี่ยยังมีบางโรงเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการ Pizza for School เนี่ย เรามีการเอามา compare กันเพื่อดูว่า แบบวัดตัวนี้มีความใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับข้อสอบพิซซ่านะครับ ซึ่งเราจะวัดในเด็กระดับมัธยมศึกษานะครับก็คือเป็นวิชา STEM นะครับส่วนประถมก็มีวิชา STEM และวิชา Visual Art and Music นะครับ แล้วเราก็ให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าทำการทดสอบนะครับกับ แบบออนไลน์นะครับ โดยวิธีการหาค่า Effect Size เนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยเราใช้ของ Glass นะครับก็คือ เป็นการหาค่า ตัว capital delta นะครับโดยการเอา x 1 x bar 1ลบ x bar 1แล้วหารด้วย sd 2นะครับซึ่ง sd 2เนี่ยเป็นความแปรปรวนของการวัดครั้งก่อนนะครับซึ่งเรามองว่า มันอาจจะขัดกับ logic ที่เรากำลังพยายามวัดสิ่งที่มันไปข้างหน้านะครับเราก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนสถิติใหม่ตามคำแนะนำของคุณหมอวิจารณ์นะครับเมื่อครั้งที่แล้วว่าให้ลองศึกษาของจอห์นแฮตตี้นะครับซึ่งก็คือ G เท่ากับ x bar 1ลบ x bar 2และหารด้วย square sigma pool นะครับซึ่งปรากฏว่าเราไม่ได้เป็นกลุ่มประชากรนะครับเราก็เลยไม่ได้ใช้ sigma กติกาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นการใช้ตัว SD มาแทนตัว sigma ได้นะครับเป็น SD square นะครับ ก็ มาใช้สถิติตัวนี้ในการทดสอบนะครับ ซึ่งผลลัพธ์นะครับก็ effect size เนี่ยนะครับก็อยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับยังไม่ถึงกับระดับที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะเราวัดจากปลายปีที่แล้วนะครับมาถึงกลางปี ประมาณใช้เวลาประมาณสัก 6 เดือนได้นะครับซึ่งตัว effect size เนี่ยนะครับก็เป็นตัว 0.316 นะครับในระดับประถมศึกษานะครับ ส่วนค่า effect size ในระดับมัธยมศึกษาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 0.379 นะครับโดยค่ามีนเนี่ยนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประถมศึกษาก็ไม่ถึงครึ่งหรอกครับ ในวิชา STEM นะครับก็จะอยู่ที่ 42.37% นะครับส่วนมัธยมเนี่ยจะอยู่ที่ 48.1% นะครับ ทีนี้ลองดูนะครับในวิชานะครับความคิดชั้นสูงในวิชาทัศนศิลป์และดนตรีเนี่ยนะครับ ด้วยแบบวัด ของ OECD เนี่ยนะครับ ก็พบว่าค่ามีนเนี่ยถ้าเป็นร้อยละเนี่ยของเด็กประถมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 58.83 นะครับก็ถือว่าคะแนนพอใช้ได้นะครับ Effect size นะครับที่วัดเมื่อปีก่อนเนี่ยก็ จะขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.404 นะครับก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ครับทีนี้ถ้าลองมาจำแนกนะครับใน จำแนกออกเป็นภูมิภาคหรือเป็นภาคเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองดูแล้วเนี่ย effect size ในแต่ละวิชาเนี่ยมีความค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับก็ จะมี ที่โดดเด่นเป็นพิเศษเนี่ยและน่าสนใจเนี่ยก็คือตรงเพชรบูรณ์ ครับส่วนการประเมิน effect size นะครับในส่วนของ non cognitive science นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับวิธีการวัดสมรรถนะจากภาคเอกชนนะครับจะเป็น Hay Group หรือสถาบันเพิ่มพูนผลผลิตแห่งชาติหรือว่ากรอบหลักสูตรสมรรถนะของสปทนะครับ จากนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือว่าเราไม่ได้คิดเองนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการร่วมกับโรงเรียนนะครับทั้ง125โรงเรียนเนี่ยในการสร้างเครื่องมือวัดนะครับ โดยการสร้างเครื่องมือวัดเนี่ยเราใช้วิธีการ คัดเลือกครูแกนนำนะครับแล้วก็ทีมนักวิชาการเนี่ยจัดประชุมแล้วก็ ออกแบบแล้วก็สร้างคลังพฤติกรรมนะครับจัดลำดับความสำคัญถ่วงน้ำหนักเพื่อที่เวลาเราจะได้สกอร์เนี่ยมันจะได้ เหมาะสม เพราะว่าเรามีความเชื่อว่า แต่ละพฤติกรรมบ่งชี้เนี่ยให้ค่าคะแนนที่จะนำไปสู่การวัดสมรรถนะแต่ละเรื่องเนี่ยให้ค่าน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ เราจะวัดไปที่ตัวสมรรถนะนะครับ จากนั้นก็ทำการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อการวัดและประเมินสำหรับทุก device และก็แพลตฟอร์มครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัว device นะครับ จริงๆ device ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้วัดเรื่องใช้วัดสมรรถนะอย่างเดียว แต่ว่ายังเป็นการให้คำปรึกษาด้วยนะครับ ถ้าผู้เรียนเนี่ยสมรรถนะเรื่องไหนโดดเด่นนะครับ ก็มีการชื่นชม อันนี้ก็จะเป็นในระดับโรงเรียนเนี่ยนะครับ สีแดงเนี่ยก็คือเป็นสมรรถนะหรือที่ค่อนข้างอ่อน นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปดูเนี่ยก็จะมี พฤติกรรมบ่งชี้ที่ควรจะ ปรับปรุง หรือพฤติกรรมบ่งชี้ที่มีความโดดเด่นนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็ไปดูว่าเขามีจุดเด่นเรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่งสามารถ ทำเป็น report ให้นักเรียนเนี่ยได้รู้ด้วยว่า สมรรถนะใน 6 ด้านของเขาเนี่ยนะครับ เมื่อมองลงลึกไปที่ตัวพฤติกรรมบ่งชี้หรือสมรรถนะย่อยเนี่ยเขาควรจะพัฒนาเรื่องใดในระดับพฤติกรรมบ่งชี้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางแสดงค่า mean หรือผลการประเมิน pre-test นะครับ สมรรถนะ 6 ด้านนะครับ เราเพิ่งเก็บครั้งแรกเรายังไม่มีค่า effect size นะครับ effect size ก็จะต้องรอตอนจบโครงการนะครับ ต้องบอกว่าพฤติกรรมบ่งชี้เนี่ยนะครับ เราแยกออกเป็นระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะครับ เรามีการแบ่งระดับพัฒนาการนะครับ ก็จะเกาะกลุ่มกันนะครับ ก็จะไม่มีสมรรถนะด้านใดที่ ต่ำเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าสูงเป็นพิเศษ นอกจากสมรรถนะด้านการสื่อสาร ของระดับมัธยมศึกษานะครับ อันเนื่องมาจากว่าอาจจะได้เรียนรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับภาษามาสักระยะหนึ่งทำให้มีความเข้มแข็งทางด้านสื่อสารมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ เป็นสมมติฐานนะครับผม ครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังมีการแจกจ่ายเครื่องมือวัดนะครับ และเฉลยนะครับ ให้กับ 9 เครือข่ายของ TSQP นะครับ เราก็ใช้วิธีการ ยกข้อสอบให้นะครับ ให้เข้าถึงคลังข้อสอบ แล้วก็มีการมอบเฉลยด้วยนะครับ แนะนำวิธีใช้ทำเวิร์กช็อปให้นะครับ ก็มี 9 เครือข่าย TSQP นะครับ แล้วก็บวกกับสถาบันอสมศิลป์ในวันนั้นนะครับ แล้วก็ในวันที่ 14 มกราคมนะครับ เรา เชิญชวนนะครับ ให้อีก บางเครือข่ายได้เข้ามาทดลองใช้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันสำหรับการประเมินสมรรถนะ 6 ด้านนะครับ ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้เป็น Open Source นะครับ เราก็ให้บริการได้ฟรีนะครับ โรงเรียนไหนก็มาใช้ได้ เพราะมันแสดงผลในระดับโรงเรียนและระดับจังหวัด ไม่ได้เป็นระดับของเครือข่ายหรือโครงการครับ ครับทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นของ QInfo นะครับ ในทุกๆโมดูลหรือทุกฟีเจอร์นะครับ ปริมาณของข้อมูลที่กรอกลงไปเนี่ยนะครับสำหรับโรงเรียน 125 โรงเรียนของ TSQP ในเครือข่ายของศรีปทุมและมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคตเองเนี่ยนะครับ จริงๆกรอกครบสมบูรณ์เนี่ยนะครับ 100% เลยนะครับพร้อมใช้งานและอัปเดตตลอดเวลาอยู่ 99 โรงเรียน หรือที่เรียกว่าระดับ Platinum นะครับกรอกข้อมูล 80% ขึ้นไปนะครับอยู่ 12 โรงเรียน กรอกข้อมูล 60% ขึ้นไปอยู่ 13 โรงเรียนครับ แต่ว่าจะมีอยู่ประมาณ 5 โรงเรียนครับที่ใช้แพลตฟอร์มสำเร็จรูปจากภาคเอกชนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนระดับมัธยมที่เขตพื้นที่เนี่ยเขาลงทุนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะให้เขามาทำหรือมาใช้ QInfo เนี่ย นะครับมันก็จะเป็นการซ้ำซ้อนเพราะว่าชุดข้อมูลหรือว่าตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยมีโมดูลหรือฟีเจอร์ไม่ได้ต่างกันนะครับ ส่วนการใช้ประโยชน์นะครับ QInfo ในด้านต่างๆของโรงเรียนนะครับมีใช้งานทั้งระดับการบริหารจัดการและระดับห้องเรียนนะครับ สำหรับการอำนวยความสะดวกด้านการประเมินผลตามรายกลุ่มสาระออกใบปพ หรือว่า เรื่องของ การออกหลักฐานทางการศึกษาเนี่ยนะครับ 100% เลยครับสำหรับครูที่ใช้ QInfo นะครับ ส่วนข้อมูลด้านการติดตามช่วยเหลือป้องกันนักเรียนหลุดออกนอกระบบ พบว่ามีโรงเรียนใช้ ประโยชน์ ด้านนี้เนี่ยอยู่ 75% โดยใช้ข้อมูลการขาดลามาสาย ผลการเรียนและก็เศรษฐฐานะครอบครัวในการพิจิตรว่าเด็กกลุ่มดังกล่าวเนี่ยอยู่ในเรดโซนแล้วหรือยังนะครับ ข้อมูลด้านสุขภาวะและพัฒนาการทางกายภาพนะครับ เพื่อดูแลด้านโภชนาการและกิจกรรมกีฬาเนี่ย 60% ข้อมูลผลการเรียนเพื่อวิเคราะห์พื้นความรู้เดิมเพื่อออกแบบกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆนะครับ ให้สอดคล้องกับพื้นความรู้เดิมของนักเรียนในห้องอยู่ประมาณ 40% นะครับ ข้อมูลผลการเรียนเพื่อวิเคราะห์ความถนัดอยู่ 20% นะครับและข้อมูลด้านพฤติกรรมเพื่อวิเคราะห์ learning style นะครับอยู่ที่ 25% นะครับเพราะ learning style เนี่ยก็จะสอดคล้อง เมื่อรู้แล้วเนี่ยก็ต้องมีการปรับกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับ learning style ของเด็กเช่นกันครับ ทีนี้ในเรื่องของการนำกระบวนการ DE นะครับไปใช้ในโรงเรียนจริงเนี่ยนะครับ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับโรงเรียนเนี่ยได้ใช้กระบวนการ DE ทบทวนเป้าหมายโรงเรียนและวางแผนดำเนินงานจริงทั้งหมดไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่า กระบวนการ DE ต้นน้ำนะครับเพราะว่า ทางส่วนกลางโค้ชของเราเนี่ย ไปพานักโรงเรียนทำอย่างจริงจัง ทำทุกโรงเรียนแล้วก็ให้ทุกโรงเรียนเนี่ย พาครูทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับ118โรงเรียนเนี้ยนะครับคือทำจริงจัง แต่ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยอนาคตเนี่ย ทางส่วนกลางเนี่ย จะลองถ่ายทอดนะครับให้โค้ชที่อยู่ในพื้นที่หรือโค้ชประจำภูมิภาคเนี่ยลองเป็น facilitator หรือเป็นวิทยากรหลักนะครับแล้วอาศัยคลินิกจากมูลนิธิสยามกัมมาจล แล้วก็ทีมส่วนกลางนะครับอย่างอาจารย์นุ่นอาจารย์โรสนะครับแล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆที่เคยเป็นวิทยากรทำ DE ต้นน้ำเนี่ย ไปแนะนำให้โค้ชเนี่ยพาทำ DE กลางน้ำนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในพื้นที่ นะครับและในอนาคตก็จะใช้กระบวนการเดียวกันใน DE ปลายน้ำนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ปราศจากโครงการนี้เนี่ย กระบวนการ DE มันจะได้ยังคงอยู่และฝังตัวอยู่ใน ภูมิภาคนะครับในระดับพื้นที่ ส่วนโรงเรียนนะครับบางโรงเนี่ยได้ใช้กระบวนการ DE ร่วมกับเครื่องมืออื่นๆนะครับทบทวนเป้าหมายโรงเรียนและวางแผนการดำเนินการจริงทั้งหมดประมาณ7โรงเรียนนะครับ ครับสำหรับแนวโน้มการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืนของโรงเรียนหลังจบโครงการนะครับ ก็ถ้ารุ่นที่1เนี่ยนะครับจำนวนโรงเรียนทั้งหมดของโครงการเรามี75โรงเรียนนะครับ เราวัดว่าสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างอิสระแล้วนะครับ ปราศจากโค้ชหมายถึงปีหน้าเนี่ยหมดห่วงเนี่ยอยู่38โรงเรียนครับ ถ้าอยู่ในระดับมีศักยภาพแต่ยังขาดความมั่นใจนะครับ มีอยู่34โรงเรียนนะครับยัง มีความรู้สึกยึดโยงผูกพันกับโค้ชอยู่รู้สึก เรียกร้องอยากให้โค้ชเนี่ย เข้าไปดูแลแต่ทั้งๆที่ศักยภาพเนี่ยเข้าไปได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีบางโรงเนี่ยมีความมั่นใจครับแต่ว่ากำลังพัฒนาศักยภาพอยู่นะครับคือมั่นใจว่าไม่มีโค้ชก็ได้นะครับแต่ว่าศักยภาพเนี่ยในการพัฒนาตัวเองอย่างอิสระเนี่ยอาจจะต้องเติมเต็มอยู่นะครับ รุ่นที่2จำนวนโรงเรียน50โรงเรียนนะครับพัฒนาตนเองได้อิสระ28โรงเรียน นะครับมีศักยภาพ แต่ยังขาดความมั่นใจ24โรง มีความมั่นใจแต่กำลังพัฒนาศักยภาพอยู่1โรงเรียนครับ ครับ อันนี้ก็คือแบ่งเป็นรายจังหวัดนะครับผมขออนุญาตผ่านตรงนี้ไปเร็วๆนะครับ รุ่น1นะอันนี้รุ่น2นะครับ ทีนี้ มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะ ชวนคุยนะครับอาจจะนอกเหนือจากประเด็นที่ทางกสศเนี่ยได้ให้เตรียมมาแต่เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับคือโรงเรียนที่อยู่ในโครงการ TSQP ของ เครือข่ายของเราเนี่ยนะครับได้มีจำนวนหนึ่งประมาณ 7-8 โรงเรียนเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการ Pizza for School นะครับโดยโครงการนี้จะมีโอกาสได้เข้ารับการทดสอบข้อสอบพิซซ่าจริงๆแล้วก็มีการวัดผลแล้วก็มีการส่ง report นะครับมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งกรณีศึกษาที่ผมยกมาเนี่ยนะครับเป็นกรณีการวัดโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับชื่อว่าโรงเรียนบ้านแซวที่หยิบยกโรงเรียนบ้านแซว ที่จังหวัดเชียงรายนี่ขึ้นมาเพราะว่า คะแนนของเขาเนี่ย มีความใกล้เคียงกับโรงเรียนในเมืองหรือโรงเรียนที่เป็นค่าเฉลี่ย ของประเทศไทยนะครับทั้งที่เป็นโรงเรียนที่มีภูมิสังคมอยู่บริบทชนบทนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นกราฟของวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ มีความใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นในหน่วยของเรื่องการอธิบายทางวิทยาศาสตร์การประเมินและวางแผนทางวิทยาศาสตร์นะครับ มีความใกล้เคียงกับ คะแนนเฉลี่ยของประเทศนะครับ หรือว่าจะเป็นวิชาการอ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลการทำความเข้าใจนะครับก็คือใกล้เคียงกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมหยิบยกโรงเรียนนี้มาเนี่ยก็เพราะว่า โรงเรียนของประเทศไทยเนี่ยนะครับเราใช้ โรงเรียนเนี่ยหลากหลายมีทั้งโรงเรียนสาธิตโรงเรียนเอกชนใช่ไหมครับที่มีความเก่งทางวิชาการ และยังจะมีโรงเรียนจุฬาภรณ์อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนเฉลี่ยมันก็จะถูกดึงขึ้นนะครับ แต่โรงเรียนเนี้ยพอถูกแยกออกมาเป็นโรงเรียนเดียวเนี่ยกลับมีความน่าสนใจตรงที่ว่า คะแนนของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับโรงเรียน ในเมืองหรือโรงเรียนค่าเฉลี่ยของประเทศนะครับ ก็เลยเป็นการถอดบทเรียนออกมาว่าประเด็นอะไรที่ทำให้โรงเรียนนี้นะครับมีผลสัมฤทธิ์ ในการวัด พิซซ่า ได้แบบนี้นะครับ ซึ่ง เราก็เข้าไปถอดบทเรียนจากโรงเรียนนี้พบว่าโรงเรียนนี้ มีการจัดการเรียนรู้และออกแบบการเรียนรู้ที่ใช้โครงงานนวัตกรรมแบบเข้มข้นนะครับ แล้วก็ มีการบูรณาการโครงการนะครับ โครงการเป็นร้อยเป็นพันของสปท.เนี่ยนะครับที่เป็นเรื่อง learning process ใหม่ๆหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆก็เอามาบูรณาการกับงานของโครงการทั้งหมดโดยใช้ตัว เครื่องมือของ องค์การ OECD เนี่ยมาเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับภาระงานลดลง นะครับมีการใช้ QInfo ในระดับที่ยอดเยี่ยมนะครับ ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำในการบริหารบุคลากรนะครับ เป็นที่ศรัทธาแก่ผู้ปกครองและชุมชนด้วยนะครับ ครูเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลที่ใฝ่เรียนรู้นะครับ แล้วก็ยังได้รับการส่งเสริมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ครูแกนนำและครูทั้งโรงเรียนเนี่ย ปรับเปลี่ยนแนวคิดในการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนเป็นแบบ active learning ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ครูแกนนำมีความเข้มแข็งนะครับนอกเหนือจากปรากฏการณ์เกี่ยวกับผลคะแนนพิซซ่านะครับที่บางโรงเรียนได้หยิบยกมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยก็ยังมีปรากฏการณ์อื่นๆที่น่าสนใจที่ผมคิดว่าอยากจะหยิบยกมาคุยในวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับ ก็มีปรากฏการณ์ที่เป็น2ปรากฏการณ์ด้วยกันที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินงานแล้วก็คิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นแรกเป็นกรณีนวัตกรรมใหม่นะครับที่โรงเรียนเนี่ยได้ต่อยอดจากนวัตกรรมเดิมของส่วนกลาง นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางส่วนกลางนะครับหมายถึงตัวเครือข่ายเองเนี่ยม.ศรีปทุมและมูลนิธินะครับก็จะพยายามพัฒนา นวัตกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อไปเขาเรียกว่าเติมเต็มหรือไปช่วยเสริมนะครับให้การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนต่างๆเนี่ย สามารถดำเนินไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเข้ากับโจทย์และปัญหาและบริบทของโรงเรียนนั้นๆนะครับ ทีนี้ บางโรงเรียนเนี่ยได้รับนวัตกรรมไปแล้วเนี่ยก็ไม่แค่นำไปใช้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีสถานการณ์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเขาก็จะอ้างอิงจากนวัตกรรมเดิมที่เราได้มอบหมายไปเนี่ยแล้วก็เอาไปดัดแปลงนะครับให้มันเข้ากับบริบท นะครับไปต่อยอดให้มันดีขึ้นนะครับอย่างกรณีของ Black Box นะครับ Self-Directed Learning Package เนี่ย นะครับก็มีหลายโรงเลยครับที่ได้รับไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปจุดประกายให้เขาเนี่ยพัฒนาเป็น เขาเรียกว่าเป็นกล่องการเรียนรู้หรือเป็นแพ็กเกจการเรียนรู้ของโรงเรียนเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียน บ้านบางแก้วนะครับที่ทาง กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ได้ไปดูงานนะครับของโรงเรียนนี้นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีเพราะว่าสามารถออกแบบการเรียนรู้ แบบ self-directed learning ให้ผู้เรียนได้เนี่ยดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกนวัตกรรมหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อ Phenomena Based Learning ภายใต้ธีม Sustainable Development Goal นะครับของ องค์การ สหประชาชาตินะครับ ที่มี 17 เป้าหมายนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ย Phenomena Based Learning นะครับของโครงการเองเนี่ยจะอยู่ภายใต้ธีม One Health ครับก็คือเป็นเรื่องของการเรียนรู้ผ่านปรากฏการณ์โรคอุบัติใหม่นะครับแต่ว่า ทาง เครือข่ายในภาคตะวันออกตะวันตกเนี่ยเขาเอาไปดัดแปลงนะครับแล้วก็คิดแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับธีม SDG นะครับซึ่งก็น่าสนใจมากๆนะครับรายละเอียดก็เอาไว้ลงพื้นที่ติดตามกันได้นะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับที่น่าสนใจก็คือโรงเรียนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องแบบอิสระภายใต้แนวคิด Their Own Way และแนวคิด Coaching and Site Visit on Demand นะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ถามว่าน่าสนใจก็คือว่า โรงเรียนเนี่ยประมาณ 4-5 โรงเรียนเนี่ยได้มาคุยกับผมว่าโอเคเขาถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ คิดว่าอยากจะมีวิถีทางของตัวเองนะครับเราก็เลยดีไซน์วิธีการ approach ใหม่นะครับก็เป็นวิธีการ approach แบบปล่อยให้โรงเรียนเนี่ยมีอิสระในการดำเนินงานเนี่ยมากขึ้น ให้ดัดแปลงวิถีหรือมาตรการต่างๆเนี่ยของส่วนกลางได้เลยนะครับเป็นวิถีของตัวเอง แล้วก็เรื่องของการ coaching และ site visit นะครับให้เป็น on demand จะไม่ได้เป็นทางฝั่งโค้ชหรือฝั่งโครงการเนี่ยเข้าไปนัดหมายครับก็ สำหรับการนำเสนอทั้งหมดก็เป็นของเครือข่าย มหาวิทยาลัยศรีปทุมและมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคตครับต่อไปถ้าท่านผู้ทรงคุณวุฒิมีอะไรสักถามหรืออยากจะเสนอแนะก็เรียนเชิญได้ครับขอบพระคุณครับ